อินบทจนพึ่งหมอก็ไม่ได้เป็นนางเอก เปิดบ้านแพรพิชชาภารับเคยสนิทพระเอกช่องสามแต่มีหวานใจเป็นหนุ่มนอกวงการทำความรู้จักสาวสวยหุ่นดี แพรพิชชาภา จันทุมจินดา นักแสดงสาวที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องพบรัก รับบทเป็นนับดาวนางร้าย หลายคนพูดถึงและชื่นชมการแสดงของเธอกันเยอะมาก ในผลงานละครกงกรรม กับบทพิไลที่ร้ายซะจนคนคิดว่าเธออาจจะขึ้นแท่นนางร้ายคนต่อไปก็เป็นได้ ปล่อยของให้แฟนๆ อึ้งไปกับฝีมือการแสดงสำหรับดาราสาว แพรพิชชาภา พันธุมจินดา หรือพี่ไลกงกรรม เมื่อเจ้าตัวร่ายไดอะล็อกยาวเหยียดแบบไม่มีสะดุด พร้อมถ่ายทอดอารมณ์ขึ้น peak จนกลายเป็น Talk of the Town ชั่วข้ามคืน ได้มีโอกาสพูดคุยกับแพรพิชชาภานักแสดงคนเก่ง ถึงความยากง่ายในการทำงาน และ feedback ที่ได้รับถล่มทลาย ขึ้นแทนนักแสดงที่น่าจับตาอีกคนของวงการบันเทิงไทย บทพิไลทำให้คนได้เห็นศักยภาพทางการแสดงของตัวเรามากขึ้นแค่ไหน เยอะมากๆค่ะ นอกจากแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจและคอยติดตามกันดูอยู่แล้ว ยังมีพี่ๆนักแสดงในวงการอีกเยอะมาก ที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะ ไม่รู้จะพูดยังไง มันปลื้มอ่ะ อย่างพี่โอปอปานิสรา เราเคยดูแต่ผลงานของเขา ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาดูผลงานของเราด้วย เขาจะทวิตหาตลอดเกี่ยวกับพี่ไลส่วนพี่แต้วณฐพรเคยร่วมงานด้วยกันแล้ว รู้สึกว่าพี่เขาเป็นตัวอย่างของนักแสดงที่ดี เตรียมงานมาดีมาก มีสมาธิมาก วางตัวดีมาก คือเป็นหนึ่งในแบบอย่างของนักแสดงที่เราชอบมากๆ พอพี่เขามาชื่นชมเราขนาดนั้นก็เลยรู้สึกดีใจค่ะ แบบนี้จะกดดันไหม เพราะเรื่องนี้ทำไว้ masterpiece มากๆ ลองติดตามกันค่ะ แต่ตัวเองไม่ได้คาดหวังอะไร แค่รู้สึกว่าเราทำงานทุกชิ้นให้มีความสุขและเต็มที่ ผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตัวเราภูมิใจกับมันแล้ว ถามว่าอยากเล่นเป็นคนดีกับเขาบ้างไหม ได้หมดเลย ไม่ว่าบทไหนก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพจหนึ่งได้โพสต์ภาพพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชกับสาวแพรพิชชาภาร่วมเฟรมกันพร้อมแก๊งเพื่อน นอกจากนี้ยังมีแคปแชทที่ชาวเน็ตส่งมาถามว่าทั้งคู่คบกันหรือเปล่า งานนี้ทำเอาขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลายต่างจับตามองกันยกใหญ่ แต่ว่าหลังจากนั้นแพรก็ได้อัปเดตหัวใจว่าตอนนี้ความรักกับหนุ่มนอกวงการยังเรื่อยๆ อนาคตยังไม่ได้ plan ขอคุยกันไปก่อน